สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SIGMAX นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Free Fire กับ Valorant นั่นเองเนาะก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเกมแนว Battle Royale เนาะตอนนี้มันจะเป็นเกมเหมือนพวก Valorant อีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ตัวละครยังเป็นเหมือน Free Fire อยู่นะตัวละครแต่ตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยพวกตัวละครนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Free Fire เนาะแล้วเขาก็มาปรับใหม่เนาะในส่วนของรูปแบบการเล่นเหมือนพวก Valorant นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าน่าสนใจนะ แล้วไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะอยู่ได้ยาวหรือเปล่านะ <laughs> นี่ เดี๋ยว พยาบาลก่อน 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 ปึ๊บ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 โอเค นี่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  อันนี้เราอยู่ในช่วง tutorial เนาะ เอาระยะประชิดหน่อย ฟึบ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 เรียบร้อยไป เก็บแบบสวยงามครับ เก็บแบบสวยงาม อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย นี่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  นี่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 หมดตี้ไหมเนี่ย อันนี้อยู่ในช่วง tutorial นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ เฮ้ยทำไมพี่จัดการโหดจังเลย <laughs> อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนแล้วเฮ้ย ตัวละครมันก็จะมี skill ที่แบบแตกต่างกันไปในแต่ละ อาชีพเนาะ แต่ละตัวแหละ นะทำการสลับแบบนี้ละกัน นี่ครับอ่ะ <laughs> ดูเสียงที่ได้ยินนะท่านผู้ชม เฮ้ยภาพกราฟิกก็ถือว่าสไตล์การ์ตูน น่ารักดีนะ เหลืออีกตัวหนึ่ง เพื่อนเรายังไม่จัดการเนาะ อยู่ไหนแล้วเฮ้ย ชนะเรียบร้อยละเพื่อนเราจัดการเรียบร้อยละเฮ้ยมันมีวงบีบแบบ Battle Royale เข้ามาด้วยนะ คือมันผสม2แนวเหรอ <laughs> ตอนแรกเข้าใจแค่เปลี่ยนเกมรูปแบบใหม่นะเพราะว่าไอตัวนั้นน่ะน่าจะติดปัญหากับ Free Fire หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบเกมเนาะก็จะมีในส่วนของตัวนี่ครับประเภทปืนต่างๆที่เป็นสไตล์การ์ตูนให้เราซื้อนะ เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแล้วก็รอเวลานะครับแล้วก็ออกไปเผชิญหน้ากันเนาะเหมือนพวกFPS อย่างพวก Valorant ที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ Free Fire บวก Valorant เท่ากับ Fireland เหรอ Freelance ไม่รู้ <laughs> โอเค อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย เอ้ย โอเคโอเค โดนกันหน่อย โดนกันแล้วโดนกันแล้วโดนแล้วโดนกันแล้วโดนกันแล้ว นี่ โดนหน่อยโดนหน่อย โอ้ my god เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อนลงมาข้างล่างก่อน ลงข้างล่างหน่อย เอาดิเอาดิดิ มันจัดการยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอพี่ นะซ้ำไปหน่อย <laughs> เสียงแบบโหยหวนมากเลย <laughs> เวลาพี่ใส่หูฟังอยู่นะ โอเค เรียบร้อยครับ เฟิบ เฟิบ โอเคครับ MVP เนาะ มาชุดรอบที่ 3 กันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ลองเล่นสไนกันบ้างนะ แล้วตัวเกราะนะครับ เราสามารถซ่อมได้นะ ซื้อเกราะเบาเหรอ เกราะหนัก อ้าว เราไปใส่เกราะเบาไอ้นั่นสั้นแล้วนะครับ เฮ้ย มัน เป็นแบบ Quick Scope เนาะ แต่ scope พี่แบบ delay มากเลยนะ กดปุ๊บ กว่าจะมา โอเค 4 3 2 1 ไปกันครับ ไปกัน สแกนได้นะ โอ้โห slow มากเลย อยากให้ปรับไอตัว Quick Scope ให้มันเร็วกว่านี้หน่อย อันนี้มันช้าไปอ่ะ โอ้โห สไนระยะประชิดครับ สไนระยะประชิด โอ้โห ไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เล่นสไน ทีไรเนี่ยบอกเลยว่าหาความแม่นไม่เจอนะ ซ้ำครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห โดน โดน โดนว่ะ มันมาออะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ล่วงหมด ล่วงหมด เก็บหมดตี้ครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะ หมดตี้ เพราะว่าบอทล้วนๆเลยท่านผู้ชม นี่ครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบตัดสินแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมเอาแบบ ตัวนี้แล้วกัน โกรซ่าหรือ AK ลอง AK ไหม โอเค มีของเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูดิ ว่าจะเป็นจังไหน เอาไปอัดหน้าเขานะ รอ4วินะครับ เกมนี้ดีนะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวเกมอ่ะมันจะเปิดนานหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่า ตัวละครจริงๆ มันได้แรงบันดาลใจมาจาก Free Fire เลยท่านผู้ชมครับ แล้วก็เขาปรับรูปแบบเกมใหม่นะ ใครที่ทันในส่วนของตัวเกม Sigma ที่เป็น Battle Royale นะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็รูปแบบการเล่นยังเป็น Battle Royale เหมือนเดิมนิดหน่อยนะครับ มันจะมีวงบีบเข้ามาด้วยนะ ประมาณนั้น ตู้มเข้าไปละ AK อะไรดิ นี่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  เอาเข้าไปซิเอาเข้าไปซิ เอาไปซิเอาไปซิ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยไปครับ เอาเฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ เลือดตกแล้วไปอยู่ไหนแล้วเฮ้ย นี่ ไม่เข้าเหรอ โอเค โอ้ my god เฮ้ยมีของ โอเคผมว่า ปืนเก็บดูแล้วจะโหดกว่านะ โอ้โห <laughs> ทำไมเสียงมันโหยหวนขนาดนี้ ระบบอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตัวฮีโร่นะครับฮีโร่แต่ละตัวก็จะมี skill ทักษะที่แตกต่างกันไปนั่นเองผู้ชมครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมี skill เครื่องติดตามนะที่ผมเล่นนั่นเองผู้ชมครับตัวอื่นๆนะครับก็จะมีบอกเนาะช่วยเหลือนะครับเป็น skill ติดตัวเนาะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสารเผาผลาญนะครับมันก็คือ heal หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เร่งฝีเท้านะครับ skill ติดตัวแล้วเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับจะมีการปลดล็อกพวก talent ทักษะต่างๆเพิ่มเติมนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือเกมมันเป็นภาษาไทยนะถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเนาะ อาวุธต่างๆก็ ไม่ต้องทำอะไรมั้งมันโอเคอยู่แล้วอะ ส่วนโหมดการเล่นนะครับมันจะมีอยู่2โหมดหลักๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของทีม Deathmatch นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้นั่นเองผู้ชมครับเราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดอันดับ ปลดล็อกที่เลเวล4เกมนี้สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับเราต้องทำการเลือกโหมดแบบกลุ่มนะครับแล้วก็ทำการ add เพื่อนให้เรียบร้อยแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นนั่นเองผู้ชมครับการเพิ่มเพื่อนก็ด้านขวาบนเลยเนาะ เนี่ยครับเอาชื่อเพื่อนมาใส่แล้วก็ค้นแล้วก็เพิ่มเพื่อนกันอะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เรามาเลือกโหมดกลุ่มเนาะแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นนั่นเองประมาณนี้ส่วนการตั้งค่านะครับตัวเกมไม่ได้มีอะไรให้เราปรับเยอะนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกราฟิกที่สามารถปรับได้สูงสุดนะครับขั้นสูงนะครับเราเปิดในส่วนของ Shadow นู่นนี่นั่นนะครับ เปิดอะไรแบบนี้ไหมนะแล้วก็ในส่วนของตัว ภาษานะครับเกมนี้มีภาษาไทยมาอยู่แล้วเนาะใครไม่มีนะครับไปที่ทั่วไปเนาะหรือเมนูแรกเลยนะครับแล้วก็เลือกภาษาไทย เนาะเอาเป็นว่าใครที่ชอบ Free Fire หรือ Valorant ลองดูเกมนี้ได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ